นี่ <coughs> มาเที่ยวนี้คงเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ <coughs> เพราะว่า เมื่อคืนนี้ มีคนบอกถามมาว่าจะทำการปลดทุกข์หรือหนีทุกข์หลีกทุกข์ให้พ้นทุกข์ทำได้ยังไงแบบง่ายๆ ก็ไปคิดว่าขึ้นชื่อว่าการปลดเรื่องความทุกข์ เราก็ต้องค่อยๆปลด ถ้าไปปลดใหญ่ทีเดียวมันก็ไม่ได้ ปลดใหญ่หมายถึงเป็นพระอรหันต์ใช่ไหม แต่มุ่งหน้าเฉพาะที่เดียวถ้าเป็นพระอรหันต์มันจะไกลเกินไป ถ้าทำไม่ได้ทำไม่ถึงที่จะมีอารมณ์กลุ่ม นี่ก็ต้องรู้เขตของความทุกข์ เขตของความทุกข์ของเราจริงๆอันดับแรก ก็จะต้องปลดความทุกข์ด้านอบายภูมิเสียก่อน คือว่า ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์ก็ช่างเถอะไม่เป็นไร ถ้าตายแล้วขอให้ลงอบายภูมิอันนี้แค่นี้ก่อนนะ <coughs> ต้องทำใจแบบนี้ก่อน โดยการปฏิบัติด้วยการทำงานต่างๆการโค่นต้นไม้ใหญ่ๆ ถือมีดพับเป็นหนึ่งเล่มคิดว่าจะตัดต้นไม้ให้ขาดมีดพับมันหักมากกว่า ใช่ไหม เราก็ต้องค่อยๆริดค่อยๆเจาะ นี่วิธีปฏิบัติก็เหมือนกัน แต่การจะปลดเรื่องความทุกข์จริงๆอันดับแรกก็ปลดเรื่องความทุกข์ด้านอบายภูมิก่อน การปลดเรื่องความทุกข์ได้อบายภูมิก็ได้แก่อารมณ์ของพระโสดาบัน อันนี้ง่ายง่ายไหม ฉันพูดง่ายทุกวันฉันทำได้ไม่ได้ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันพูดไปง่าย ฮะใช่ไหมคุณนะ ความจริงมันก็ไม่ยากถ้าเราเอาจริง มันขึ้นกับอารมณ์ของเราเรามีคุณธรรมสี่อย่างครบถ้วนหรือยัง คุณธรรมสี่อย่างคือที่พระพุทธเจ้าตรัสทรงเรียกว่าอิทธิบาทสี่ ได้กันหนึ่งฉันทะมีความพอใจ สองวิริยะต้องมีความเข้าใจไว้เสมอ ว่างานทุกอย่างงานด้านทางกายก็ดีทางจิตใจก็ดีต้องมีอุปสรรค สามจิตตะจิตจดจ่อในอารมณ์นั้น ห้าข้อสี่วิมังสาต้องใช้ปัญญาใคร่ครวญ รวมความว่าถ้าอารมณ์สี่อย่างของเราตั้งมั่นจริง งานทุกอย่างไม่มีอะไรยาก เฉพาะอารมณ์ของพระโสดาบัน อันดับแรกแล้วก็ใช้ปัญญาก่อนไม่ใช่มุ่งโดดปุ๊บปั๊บฉันทะฉันทะมีแน่เราพอใจในความเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ต้องมีความภาคเพียรต่อสู้กับอุปสรรค อุปสรรคในการเป็นพระโสดาบันจริงๆไม่มีอะไรมาก อุปสรรคใหญ่จริงๆก็คือศีลห้า จิตใจเรายอมรับนับถือศีลห้าหรือเปล่า ถ้ากำลังใจของเรายังพอใจในละเมิดในการศีลห้าก็ต้องต่อสู้กับมัน ใช้ปัญญาเข้าพิจารณา ว่าการทรงศีลห้ากับการละเมิดศีลห้าใครจะมีความสุขกว่ากัน คนใจลง เราฆ่าสัตว์ฆ่าปลามากินเราชอบใจถ้าปลาจะกินเรามั่ง ใช่ไหม ในการทรงศีลห้าแต่ใช้ปัญญานิดเดียวเห็นว่าการทรงศีลห้ามีความสุขกว่าการละเมิดศีลห้า อย่างข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี พระพุทธเจ้าบอกว่าจงอย่าใจร้ายอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่าทำลายชีวิตเขาอย่าทำร้ายเขา เราก็มาคิดถึงมุมกลับถ้าเราทำร้ายกับคน ถ้าเราด่าคนคนเขาก็ด่าเรา ถ้าเราตีคนคนเขาก็ตีเรา ถ้าเราฆ่าคนคนก็คิดจะฆ่าเราแล้วมันมีความสุขและความทุกข์ก็ต้องมีความทุกข์ใช่ไหม ทรัพย์สินต่างๆที่เราหามาได้เราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่ง ถ้าคนอื่นมายื้อแย่งทรัพย์สินของเราเราก็เกลียดเราก็ประกาศตนเป็นศัตรู ถ้าเราไปแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาก็เกลียดเราเขาเป็นศัตรูของเราเหมือนกันมันก็เป็นความทุกข์ คนรักของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาละเมิด ถ้าใครมาละเมิดสิทธิด้านคนรักเราก็ไม่ชอบเราเกลียดเราก็ประกาศตนเป็นศัตรูกับเขา ถ้าเราไปละเมิดสิทธิคนรักคนอื่นเขาก็ต้องเกลียดเราเขาเป็นศัตรูเราเหมือนกัน ก็รวมความว่าแค่สามข้อก็พอ พูดง่ายๆว่าเรื่องนี้เข้าใจกันดีแล้วก็ต้องตัดสินใจ ใช้ความเพียรเข้าหักห้ามคืออิทธิบาทข้อที่สอง อันดับแรกฉันทะมีความพอใจในการทรงอารมณ์ของพระโสดาบัน ต่อมาอารมณ์ของพระโสดาบันมีอะไรบ้างก็ไล่เบี้ยมา อารมณ์ของพระโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้า สองเคารพในพระธรรม สามเคารพในพระอริยสงฆ์ แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วก็ขอแถมหน่อยห้า พระพุทธเจ้าไม่ได้แถมที่ว่าแถมฉันแถม ทำไมจึงแถม <coughs> เพราะถ้าเราปฏิบัติกรรมฐานจริงเครื่องวัดที่เข้าถึงอารมณ์พระโสดาบันมันมีอยู่ เรามีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง เรามีศีลห้าบริสุทธิ์จริง เรามีสมาธิพอ สำหรับปัญญาตัวปัญญาก็คือการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์การรักษาศีลอันนี้ตัวปัญญามันคุมอยู่แล้ว คือที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบันพระสกิทาคามี เป็นผู้มีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ต้องจำตรงนี้นะ ถ้าไม่จำตัวนี้จะเข้าใจว่ายาก ดังนั้นการใช้ปัญญาการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ว่าทั้งสามท่านเนี่ยควรที่เราจะเคารพไหม คำสอนของพระพุทธเจ้าดีหรือเลว พระอริยสงฆ์ดีหรือเลว ถ้าพระพุทธเจ้าเลวองค์เดียวอย่างอื่นก็เลวหมดเราก็คบไม่ได้ต้องอยู่กับเทวทัต ก็เป็นว่าถ้าเรามั่นใจว่าคำสอนพระเจ้าดีก็พระเจ้าก็ต้องดี พระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าก็ต้องดีแล้วก็เชื่อ แต่ความเชื่อตรงนี้ต้องมีความมั่นคง ไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อน และต่อไปมาสิ่งที่จะมีอุปสรรคมากที่สุดก็คือการจะไม่ละเมิดศีลห้า เพราะการละเมิดศีลห้าของเรานี่มันไม่ใช่ละเมิดในชาตินี้ชาติเดียว มันว่ากันมาหลายอสงไขยกัปแล้วใช่ไหม อย่างคุณชนรงค์เนี่ย เมื่อคืนนี้ฉันนอนฝันว่าฉันถอยหลังไปห้าพันกัป ยังเจอคุณชนรงค์ขี่ควายจับปลา ใครเชื่อไหมใครเชื่อสวย ถ้าเชื่อตัวนี้สวยจัด คือรวมความว่าจิตของเราถ้าเราไม่ละเมิดศีลห้าจิตบริสุทธิ์ เราก็ไม่ได้มาเกิดเป็นคน ใช่ไหม ถ้าเรามีศีลห้าครบถ้วนมีความเคารพต่อพระไตรสรณาคมเราก็เป็นพระโสดาบัน และการเป็นพระโสดาบันตั้งแต่สมัยพระเจ้าสมมติว่าเป็นสมัยท่านท่านกุกุสันโธ หรือพระโคนาคมพระพุทธกัสสป เราก็ไม่มีโอกาสมานั่งที่นี่ เพราะถ้าเราสมมติสมมติว่าองค์ท้ายที่สุดพระพุทธกัสสป ถ้าเป็นพระโสดาบันสมัยนั้นตายและเป็นเทวดาแล้วพรหม พอพระพุทธเจ้าสุวรรณามศาสนโคดมอุบัติขึ้นในโลกฟังเทศจบเดียวก็เป็นอรหันต์ จะมาทำไม ใช่ไหม ก็ไม่ได้ลงมาที่เราลงมาอยู่นี่ก็แสดงว่าเราไม่ค่อยจะเชื่อ เชื่อเหมือนกัน เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ถามว่าเบื่อไหมก็เบื่อในการทำความชั่วแต่มันเบื่อเบื่ออยากอยาก ใช่ไหม เบื่อการทำความชั่วบางครั้งโอกาสมีก็อยากอยากทำเหมือนกัน ฉันจึงมานั่งบนล้อแบบเนี้ย ฉันด้วยตรงหน้าด้วย ก็ผัวใหญ่ใช่ไหม ก็เลยความการที่เราจะมาเกิดจริงๆก็ได้สาเหตุสี่ประการ คือหนึ่งกิเลส ความเศร้าหมองของจิตคืออารมณ์ที่มันไม่ดี อารมณ์ที่เห็นว่าชั่วเป็นดีมันมีอยู่ในใจ สองตัณหา เมื่อจิตที่ว่าชั่วเป็นความดีไอ้ตัณหาก็เลยอยากทำความชั่วคิดว่ามันทำความดี อุปาทานตัวยึดมั่น คิดว่ากรรมทำชั่วประเภทนั้นมันดีแน่เราต้องเอาให้ได้ อกุศลกรรมพยายามกอบโกยทำให้มันหนักขึ้น เพราะอาศัยกฎของกรรมสี่ประการนี้เป็นปัจจัยให้เรามาเกิด ถ้าเราจะมีกิเลสมีตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมอกุศลกรรมมันก็เราทำไม่ฉลาดทำแบบโง่ๆก็เห็นว่าการฆ่าสัตว์เป็นของดีการขโมยทรัพย์เขาเป็นของดีการละเมิดสิทธิในความรักของเขาเป็นของดี การโกหกมดเท็จเป็นของดีการดื่มสุราเมรัยเป็นของดี แต่ในพวกเราที่มานั่งคงเห็นดีไม่เสมอกันบางคนว่าฆ่าสัตว์ดีบางคนบางคนว่าฆ่าสัตว์ไม่ดีว่าขโมยเขาดีกว่าสะดวก บางรายว่าขโมยเขาไม่ดีเจ้าชู้ดีกว่าสบายกว่าบางคนเจ้าชู้ไม่เป็นเรื่องพลาดพลั้งเขาฆ่าตายโกหกดีกว่าได้ตังค์ด้วย บางรายสี่ตัวไม่เป็นเรื่องกินเหล้าเมาสบายใจไว้ นี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นปัจจัยให้เรามาเกิดเพราะอกุศลกรรม ที่เราตอนนี้เราเข้าทราบแล้วว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ และขอทุกคนให้มั่นใจในตัวเอง ว่าทุกคนที่มานั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดท่านนั่งตั้งใจปฏิบัติธรรมะด้วยความจริงใจ แต่นั่งดูเฉยๆนั่งมาพิสูจน์ไม่รับรอง ก็แสดงว่าทุกคนนี่ผ่านพระพุทธเจ้ามาแล้วอย่างน้อยคนประมาณสิบองค์หรือยี่สิบก็เกือบยี่สิบองค์ก็ได้ ถ้าไม่ผ่านพระพุทธเจ้ามาศรัทธาไม่เกิดขนาดนี้ และคนที่มีศรัทธาเกิดขนาดนี้ก็ต้องเคยเป็นเทวดาหรือพรหมมาก่อน การเป็นเทวดาก็ดีการเป็นพรหมก็ดีการผ่านพระพุทธเจ้ามาก็ดีแสดงเราก็เคยทำความดี แต่ความดีที่ทำมันยังไม่ถึงที่สุด และเมื่อความดียังไม่ถึงที่สุดมันก็ต้องดึงเราลงมาเกิด แต่ก็ยังดีเกิดคราวนี้เราก็ไม่เสียทีเกิดที่พบพระพุทธศาสนา และก็มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา นี่ความจริงอาเกือบจะคุยกันได้เลยนะว่าเรื่องทานบารมีเนี่ยใครไม่เสมอพวกเราใช่ไหม ไปที่ต่างก็เห็น เพราะเราขอขอโทษนะใช้ภาษาภาษาไทยหน่อย เราเราพวกเราทั้งหมดมาจากทานบารมี ยกเหล่าได้เลย สมัยก่อนๆนั้นมีกินมั่งไม่มีกินมั่งเห็นคนเขาลำบากจะอุตส่าห์แบ่งข้าวในจาน ใครไม่เชื่อลองทบทวนได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณจะรู้ หนักมาทางด้านนี้มากชาตินี้ทั้งหนักในทาน และทานนี่เป็นตัวตัดโลภะความโลภ ในกิเลสมันมีสามตัวที่ได้ตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง แต่ว่ากิเลสตัวใดตัวหนึ่งถ้าโลภะความโลภมันพังไอ้โทสะกับโมหะก็อยู่ไม่ได้ นี่พูดถึงอารมณ์อรหันต์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการให้ทานเนี่ยต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมสองประการคือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร ถ้าคนที่เรารู้จักสัตว์ที่เรารู้จักเราต้องรักเราจึงให้ ถ้าคนและสัตว์ที่เราไม่รู้จักเราไม่ได้รักแต่เราสงสารจึงให้ และคุณธรรมสองประการนี้นอกจากจะให้ทานตัดความโลภแล้วมันก็เข้าไปตัดโทสะโดยตรง โทสะจะสลายตัวได้เพราะความรักและความสงสาร ในเมื่อถ้า ทานสลายความโลภสลายตัวโทสะก็หมดกำลัง มันอาจจะมีอยู่บ้างแต่กำลังมันไม่ไหว เมื่อกิเลสทั้งสองประการคือความโลภก็ดีโทความโกรธก็ดีทั้งสองประการสลายตัวโมหะก็อยู่ไม่ได้ ตัวนั้นใช้ปัญญานิดหน่อยกวาดเบาๆมันก็หายไป นี่ถ้าหายไปเป็นอรหันต์ ถ้ายังเป็นไม่ได้ อันดับแรกดึงอารมณ์โสดาบันนี้ก่อน อย่าลืมว่าการจะทรงอารมณ์แบบไหนก็ตามทำงานทุกอย่างต้องมีอารมณ์สี่ประการหนึ่งฉันทะ อันดับแรกให้ใช้ปัญญาเข้าพิจารณาว่ามันดีไหมเราควรจะทำเรารักไหม เรารักเราชอบงานอย่างนี้จึงทำ เมื่อจะทำทุกอย่างต้องถืออุปสรรคมันต้องมี อุปสรรคจริงๆพระโสดาบันมีเฉพาะศีลห้าเท่านั้น ในการปฏิบัติศีลห้าถ้าบังเอิญปฏิบัติเต็มวันไม่ได้ ก็ลองใช้ระบบเก่าที่อาตมาเคยใช้มาให้คนหลายคนใช้มาแล้วได้ผล คือรักษาวันหนึ่งจริงๆสามชั่วโมงตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า เราจะไม่ยอมละเมิดศีลห้าเด็ดขาด ถ้าเราไม่ไม่ละเมิดได้จริงสามชั่วโมงก็ถือถือว่าผู้ทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐานสามชั่วโมงต่อหนึ่งวัน แล้วก็ทำอย่างนี้จริงๆไม่เกินสามเดือน อารมณ์จิตจะรักษาศีลห้าได้ครบทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งไม่ไม่ยากเลย เป็นนั้นว่าการกำจัดทุกข์ขั้นแรก ถ้าเราทรงความเป็นโสดาบันได้การถ้าตายไปแล้วบาปเก่าๆที่เราทำตั้งแต่สมัยไหนก็ตาม ชาติก่อนที่เราจะชำระไม่หมด และชาตินี้เราก็สร้างเพิ่มใหม่ ขึ้นชื่อว่าบาปอกุศลทั้งหลายไม่สามารถจะดึงเราลงอบายภูมิ เราก็ไม่มีสิทธิ์เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะนั้นว่าเราหลบทุกข์ได้หนึ่งตอน ทุกข์ไม่ทุกข์ใหญ่หลบได้หนึ่งตอน ถ้าเราหลบอบายภูมิได้ ถ้าเราฉลาดน้อยไป ถ้าทรงอารมณ์ของพระโสดาบันได้แล้วก็มีสิทธิ์จะเป็นเป็นนิพพานอย่างเลวที่สุดเจ็ดชาติ เราไปนิพพานได้ ถ้าอารมณ์อย่างกลางแล้วก็สามชาติไปนิพพานได้ ถ้าฉลาดหน่อย ถ้ามีอารมณ์เข้มข้นก็มีอีกชาติเดียวเกิดชาติเดียวไปนิพพานได้ แต่ถ้าหากว่าถ้าเราไม่เผลอ ถ้าเราไม่เผลอนะ นั่นก็หมายความจิตเราต้องลงเหนี่ยวพระนิพพานเป็นอารมณ์เพื่อต่อนิพพานไว้เพราะอะไร ความจริงพระโสดาบันพระพุทธเจ้าทำไมต่อนิพพานฉันต่อเอง เพราะฉันใช้ชื่อเช่นลิงดำมันมีหาง อะไรอะไรต้องมีหางเกิดมาเกาะมือเกาะมาอยู่เท้าเกาะมาอยู่หางเกาะอยู่ ห้าเกาะใช่ไหม ถ้าว่าใช้พระนิพพานเป็นอารมณ์เพราะอารมณ์นิพพานนี่เป็นอารมณ์พระอรหันต์ เราต้องการให้จิตเข้าถึงอรหันต์ง่ายๆถ้าบังเอิญอารมณ์มันยากเกินไปถ้าเวลาจะตายจริงๆเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ขณะที่ปวดท้องจัดเสียดท้องจัดอืดจัด เป็นไข้ต่างๆเวลานั้นอารมณ์ความโลภมันไม่มีความโกรธไม่มีความหลงความรักระหว่างเพศไม่มี และความหลงมันก็ไม่มีแล้วเห็นร่างกายไม่ดี ถ้าอารมณ์พระนิพพานเราทรงตัวเราคิดไว้ทุกวันถ้าตายเมื่อไรมันก็ไปนิพพานเมื่อนั้นหากินทางลัดไปเลย อย่างนี้ถือว่าตัดทุกใหญ่เอาแค่นี้นะ ต่อไปก็เหลือสิบสองนาที ตอนนี้ก็เผยต่อแล้ว เมื่อคืนนี้พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน แต่พุทธานุสติกับธรรมานุสติสังฆานุสติเนี่ยเหมือนกัน เพียงแค่เราอารมณ์เข้ามาจับภาพพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่รู้พระพุทธเจ้าก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง แล้วคำภาวนาจะว่ายังไงก็ตามใจ แต่ส่วนมากที่ใช้กันจริงๆใช้คำภาวนาง่ายๆง่ายแต่ว่ามีคุณภาพสูงเป็นชื่อพระพุทธเจ้าโดยตรงคือพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ แต่ว่าก่อนที่จะภาวนา อันดับแรกล้างจิตล้างจิตให้สะอาดสักนิดหน่อย ก่อนที่จะภาวนาดับจิตจับจิตจับรูปพระพุทธเจ้าแล้วก็นึกว่าพระพุทธเจ้าทรงคุณสูงมาก พระองค์เคยเกิดเป็นกษัตริย์แต่ก็ไม่พอใจในความเป็นกษัตริย์ กับละราชสมบัติมาเข้ามาบวชเป็นพระแสวงหาโมกขธรรมคือธรรมเป็นเครื่องพ้น ในที่สุดองค์สมเด็จพระทศพลก็เป็นพระพุทธเจ้าปณิพาน ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าโลกเป็นของไม่ดี เราก็เราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราก็ตามท่านคิดว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วฉันใด พวกเราทั้งหลายเราก็ต้องการนิพพานเหมือนกัน พระพุทธเจ้าปณิพพานเพราะอะไรเพราะหนึ่งตัดโลภะความโลภ สองตัดโทสะความโกรธสามตัดโมหะความหลงเราก็อย่าทำอย่างท่านค่อยๆทำไป กำลังจิตใจตัดสินใจว่าถ้าร่างกายนี้พังอะไรขอไปนิพพานทันที หลังจากนั้นก็ภาวนาตามอัธยาศัย สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิก็ไม่ต้องรอภาวนาอยู่ที่นี่ไปนิพพานเลย รวบรวมกำลังใจพุ่งใจไปที่นิพพานจิตมันจะว่างจากกิเลสทั้งหมด ขณะใดที่จิตนั่งอยู่ที่นิพพานขณะนั้นกิเลสนิดหนึ่งไม่มี นั่นอารมณ์ที่นิพพานที่เราเข้าไปถึงนั้นเป็นอารมณ์พระอรหันต์ แต่พระอรหันต์จริงๆเวลาที่ท่านอยู่นิพพานมีอารมณ์แบบไหนลงมาข้างล่างก็มีอารมณ์แบบนั้นท่านเสมอกัน เราก็ฝึกความเป็นพระอรหันต์วันละสองสามนาทีนะห้านาทีสิบนาทีอันนี้ก็ดีมาก นี่เรื่องเรื่องการตัดทุกข์เบื้องต้น ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วอย่างน้อยสุดแม้เราไม่ได้เป็นพระโสดาบันเราก็ลงนรกอบายภูมิไม่ได้ เรียกว่าเป็นจุดใหญ่ที่เราจะต้องปฏิบัติ วันนี้ขอต่ออีกนิดหนึ่ง เมื่อกี้พูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันแต่เมื่อคืนนี้ท่านบอกว่าให้พูดเรื่องพุทธานุสติ สำหรับท่านก็สั่งมาเลยว่าคืนนี้สองให้พูดเรื่องกายคตานุสติ เพราะกายคตานุสติเป็นอารมณ์คุมอารมณ์คุมตั้งแต่สกิทาคาอนาคาและพระอรหันต์ คือว่าท่านคุมตามชั้นไม่หนักแน่นนัก ถ้าถึงอนาคามีหนักมาก ถ้าสกิทาคามีนี่เบาๆกายคตานุสติอันนี้ต้องบวกกับอสุภกรรมฐานแล้วก็บวกกับวิปัสสนาญาณ การเจริญกรรมฐานจะนึกว่านี่สมถะนี่วิปัสสนาจะไม่ได้พูดแบบนั้นมันผิด คนเขาเจริญวิปัสสนาเขาก็ต้องมีสมถะถ้าไม่รู้มีสมถะก็ไม่เป็นไรเขาไม่รู้เขาทำตัวก็ใช้ได้ใช่ไหม แต่เป็นนั้นว่าถามอย่างต้องพร้อมกันคือศีลสมาธิปัญญาสมาธิคือสมถะ กายคตานุสติกับสุภกรรมฐานเป็นสมถะภาวนา อันดับแรกก็นึกถึงกายว่ากายที่พระเจ้าทรงแยกไว้เป็นสามสิบสองอย่างคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น แต่ส่วนทั้งหมดนี้มันไม่เป็นแท่งทึบ มันก็มีการสลายตัวถ้ามาถึงสลายตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ว่ามันมีความเสื่อมเป็นปกติ ให้ผมเราขึ้นไปขึ้นไปยาวแล้วก็ไม่ต้องการมาซะแล้วตัดทิ้ง ไอ้ตัวตัดทิ้งของผมให้ผมมันขึ้นไปยาวๆก็เป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง ถ้าหากว่ามันทรงตัวอยู่ก็เที่ยงแต่มันยาวทุกวันนี้มันไม่เที่ยงแน่ ตอนที่ตัดทิ้งไปตัวที่ถูกตัดเป็นอนัตตา หมดใช่ไหม นี่ถ้าเรื่องของผมเราตัดได้แต่เนื้อหนังมันตัดไม่ค่อยจะได้ ก็ต้องมาดูทั้งเนื้อทั้งหนังสิ่งที่เราจะมองเห็นได้เห็นได้เห็นว่าสกปรกได้ยาก นี่ก็หมายความเราตัดทิ้งไม่ได้แต่จะลืมว่าไอ้เนื้อหรือหนังที่ปรากฏในวันนี้มันไม่ใช่ของเก่า คือความจริงมันเป็นของใหม่ ที่มันมีมาทรงตัวขึ้นมาได้เพราะเรากินอาหาร พระพุทธเจ้าว่าสัพเพสัตตาหารติกา สัตว์ทั้งหลายจะทรงชีวิตได้เพราะอาหาร ถ้าเราไม่กินอาหารก็ไปเพิ่มเติมไม่หล่อไม่สร้างใหม่มันก็สลายตัวพังตาย เป็นร่างกายที่ทรงอยู่นี่ไม่ใช่ของเก่า เนื้อแท้จริงมันเป็นอนิจจังนี่คือวิปัสสนาญาณ มันเป็นของไม่เที่ยงเกิดจากความเป็นเด็กจนมาถึงความเป็นเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวและเป็นคนแก่ก็ตาม มันเคลื่อนมาไม่มีการทรงตัวนี่หนึ่งละ แล้วก็รายการที่สองของเก่าก็สิ้นไปของใหม่เข้ามาแทนนี้อีกหนึ่งนี่เป็นวิปัสสนาญาณ ต่อมาแล้วก็มองดูร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ร่างกายเราสกปรกชั้นใดร่างกายคนอื่นก็สกปรกชั้นนั้น ถ้าเราไม่รู้ร่างกายสกปรก เวลาปัสสาวะเอาแก้วรองไว้มาดื่มใหม่ ทายจาระเอาเอาเอากำมังหรือเอาจานรองไว้มากินใหม่ไหวไหม ไหวไหม เอาแค่น้ำลายอมแล้วอมอีกกลืนก็ได้เพราะบ้วนมามือไม่อยากแตะสกปรกใช่ไหม นี่เป็นนั้นว่าเราร่างกายเราเต็มไปด้วยความสกปรกคนอื่นก็เช่นเดียวกัน รวมความว่ากำลังใจเข้าพิจารณากายคตานุสติกรรมฐานบวกอสุภกรรมฐานบวกวิปัสสนาญาณแบบนี้ ต่อไปจิตมันเสื่อมลง จากความโลภ เสื่อมจากเสื่อมจากความโกรธเสื่อมจากความหลง มันไม่หมดนะเสื่อม ความโลภโลภเสื่อมตัว เดิมทีเดียวเห็นเพชรในตู้แหมเป็นของกูก็ดี แต่เป็นกูไม่ซื้อนะถ้าเผลอว่าอะไรกูขโมยไปนั้น อันนี้เป็นความโลภ เห็นเพชรในตู้ถ้าเป็นของกูเพราะการซื้ออันนี้ไม่ใช่ความโลภ ใช่ไหม อย่าไปตีโลภก็ง่ายๆ ต้องนึกอยากได้โดยไม่ชอบธรรม ถ้าอารมณ์นี้มันเสื่อมไปอารมณ์นี้มีถึงว่าถ้าอะไรก็ตามเราหาไม่ได้โดยชอบธรรมเราไม่พอใจ เราต้องการหาได้โดยชอบธรรมเท่านั้นเราพอใจอันนี้ความโลภเสื่อม ก็มาอารมณ์ความโกรธเสื่อม เพราะความจริงพอถึงพระโสดาบันอารมณ์ความโกรธก็เริ่มเสื่อม มันเริ่มเสื่อมแล้ว ก่อนที่เราจะเป็นพระโสดาบันถ้าโกรธใครอยากจะฆ่ามันตายเสีย นี่ความโกรธยังสมบูรณ์บริบูรณ์ พอถึงพระโสดาบันความโกรธยังมีอยู่โกรธได้แต่จิตจิตคิดจะฆ่าไม่มี มันเริ่มเสื่อมลงไป พอเข้าถึงพิจารณากายคตานุสติ ก็มีความเข้าใจร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าเราจะฆ่าบุคคลนี้ คนนี้เขาก็ต้องตาย ถ้าเราไม่ฆ่าล่ะ ไม่ฆ่าเขาก็ต้องตาย ถ้าเราต้องการจะทรมานคนนี้ให้มีความทุกข์ ถ้าบังเอิญถ้าเราไม่ฆ่าเขาจะมีความทุกข์ไหมปัญญามันก็เกิด เราไม่ต้องไปฆ่าแกก็ทุกข์ทุกวันอยู่แล้วทุกข์เพราะความหิวทุกข์เพราะทางความหนาวความร้อนทุกข์ทุกข์การประกอบอาชีพ ความป่วยไข้ไม่สบายทุกข์จากการปรารถนาไม่สมหวังทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจทุกข์จากความตายเข้ามาถึงเขาว่าทุกข์ รวมความถ้าอารมณ์เข้ามาถึงตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปฆ่า ใจไม่โกรธได้แต่จิตคิดฆ่าไปมีอารมณ์เบาลง โกรธก็จริงแหละแต่ว่าหายง่ายเลิกโกรธง่าย แล้วต่อมาอารมณ์ของความหลงความหลงยังมีอยู่ แต่จิตหลงจริงๆมันไม่หนักแน่น ความรักในร่างกายยังมีแต่จิตดวงหนึ่งมันก็บอก ให้ร่างกายเรารักมันก็จริงแหละแต่ว่าไม่ช้ามันก็ต้องตาย เมื่อมันทรงชีวิตอยู่เราก็ต้องเลี้ยงมันมันจะตายมาอะไรก็เชิญ ตอนนี้ไอ้จิตดวงเดียวพระนิพพานเป็นอารมณ์ตั้งแต่สมัยพระโสดาบัน จิตก็คิดว่าเองตายเมื่อไรใช้ปณิพพานเมื่อนั้น ถ้าอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระสกิทาคามีนี่กายคตานุสตินะ แต่สกิทากายคตานุเอออันสกิทาคามีนี่ต้องบวกกายคตานุสติ ถ้าไม่บวกเข้าไม่ถึง นี่ว่ากันตามลำดับ ก็รวมความว่าถ้าเรามีกายคตานุสติอยู่ ต้องใช้ ถ้าไม่ใช้กายคตานุสติเราก็ไปนิพพานไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้กายคตานุสติเราจะเข้าใจว่าร่างกายมันดีเสมอ ถ้าคิดว่าร่างกายดีนี่เราตัดสินใจไปนิพพานไม่ได้ ต้องใช้ปัญญาเข้าช่วยสมถะกองนี้ผสมกันสมถะกับปัญญาวิปัสสนาญาณ ว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกก็ค่อยๆเห็นไม่ทีละน้อย แต่ความสกปรกอาจจะเห็นไม่ชัดยังต้องการมันอยู่ แต่คิดตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันเสื่อมทุกวันมันเดินเข้าไปหาความตาย ยังไงยังไงเราก็ตายแน่ถ้าตายเราหลงร่างกายอย่างนี้ เราก็ต้องกลับไปเวียนว่ายตายเกิด ก็ตัดสินใจให้เต็มที่ว่าถ้ามันตายเมื่อไรเขาไปนิพพานเมื่อนั้นเอาจุดเดียว อย่าไปตั้งใจมันมากถ้าตั้งใจมันเกินไปแล้วก็มันไปไม่ได้ ตั้งใจสั้นๆอันดับแรก เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และมีศีลห้าบริสุทธิ์จิตลงในพระนิพพาน ต่อไปเห็นว่าร่างกายนี้ไม่เป็นเรื่องเราต้องการให้มันใช้เราเพียงแค่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย อย่าลืมว่าการตัดกิเลสจริงๆตัดที่ร่างกายตัวเดียวที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิจริงๆให้เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ถ้าอารมณ์พระโสดาบันสกิทาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องตายแค่นี้เอง ถ้าอารมณ์พระอนาคามีว่าร่างกายนี้เต็มด้วยความสกปรกโสโครกรังเกียจในร่างกาย ถ้าอารมณ์พระอรหันต์มีความเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา รวมความว่าทั้งสามอย่าง อย่างสุดท้ายยากมากเกินไป แล้วก็ใช้กำลังเบาๆอันดับแรกจับพุทธานุสติเป็นอารมณ์อย่าลืมนะ ทุกคนอย่าลืมความดีของพระพุทธเจ้า อันดับแรกจับพระพุทธเจ้าก่อน พระพุทธเจ้าเป็นสรณะทีนี้สำหรับเวลานี้ถ้าภาวนาถ้าญาติโยมพุทธบริษัทที่มาใหม่ พอเริ่มภาวนาก็จับลมหายใจเข้าออก ก่อนภาวนาตัดสินใจเสียก่อน คิดว่าร่างกายนี้ไม่เป็นเรื่องไม่ต้องการมีอีกตายเมื่อไรเข้าไปในภายเมื่อนั้นเอาง่ายๆหลังจากนั้นก็หายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ นี่เฉพาะคนที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน <coughs> ถ้าท่านที่เคยปฏิบัติมาก่อนจากที่อื่นปฏิบัติแบบไหนคล่องไม่ต้องเปลี่ยนให้ทำตามนั้น มันอยู่ที่อารมณ์ความต้องการตอนนี้ไปขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาธิ